ละ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงพร้อมกันหมดนะครับยกเว้นมะนาวมะนาวต้องบีบทุบๆๆไปแล้วนะครับยังบ่เอาลงหม้อส่วนเอาลงก็ต่างหากนะครับ และก็เด็ดๆอยู่ตรงนี้ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด ใบกะเพราพี่น้องกับข้าวกินเที่ยงพี่น้อง กำลังเฮ็ดต้มเล้ง เนี่ยอยู่ระหว่างการต้มนะครับต้มเล้ง กำลังตุ๋นให้เปื่อยก้ม มาเบิ่งเครื่องปรุงเคล็ดลับของพ่อใหญ่ต้อย มาเบิ่งเล้งสูตรคนโคกสูตรพ่อใหญ่ต้อยนะครับ พริกสดที่เราโขลกแล้วนะครับ ลงไปเลยนะครับ จวดจาดปาดยาวเลยพี่น้องรับรองจี๊ดจ๊าด แล้วก็ตาม ลงไปเลยนะครับ จวดจาดปาดยาวเลยพี่น้องรับรองจี๊ดจ๊าด แล้วก็ตาม แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นั่นละ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงพร้อมกันหมดนะครับยกเว้นมะนาวมะนาวต้องบีบโกกนะครับเห็ดบกเขาคือหมูหรอกเพิ่นเนี่ย หมูพาเห็ดจังหนึ่งเจ้าของเห็ดจังหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ คนๆๆให้เข้ากัน รับรองมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โกกนะครับเห็ดบกเขาคือหมูหรอกเพิ่นเนี่ย หมูพาเห็ดจังหนึ่งเจ้าของเห็ดจังหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ คนๆๆให้เข้ากัน ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นนะครับจะมีผงชูรสนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ แค่ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ผักชีไปเรื่อย มะนาว มะนาวแล้วก็ของพ่อใหญ่ต้อยนี่สิใส่ที่แปลกกันหน่อยนะครับ โอ้ ดูข้อสินใหญ่ๆนะครับ สุดๆยอดๆเลย ไอ้ตรงนี้บ่เป็นสาระ สำคัญ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นนะครับจะมีผงชูรสนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็รับรองว่าจวดจาดฝาดยาว แซ่บๆเลยล่ะเดี๋ยวถาเบิ่งกันทุบๆๆไปแล้วนะครับยังบ่เอาลงหม้อส่วนเอาลงก็ต่างหากนะครับ และก็เด็ดๆอยู่ตรงนี้ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด ใบกะเพราพี่น้องด้วยบีบน้ำมะนาว ส่วนความเปรี้ยวนี่แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับ นี่คือสูตรของพ่อใหญ่ต้อย พ่อใหญ่ต้อยคน แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รับรองมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นนะครับจะมีผงชูรสนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็โกกนะครับเห็ดบกเขาคือหมูหรอกเพิ่นเนี่ย หมูพาเห็ดตังหนึ่งเจ้าของเห็ดตังหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ คนๆๆให้เข้ากัน เป็นพริกแดง ใบมะกรูดที่เฮาฉีก ฉีกเป็นฝอยนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย นี่นะครับผักชีใบเลื่อย ระวังมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม ได้แล้ว โอ้ยล้าง น้ำพริกลงไปจักหน่อยครับเสียดาย นี่คือต้มเล้งสูตรของพ่อใหญ่ต้อยคนโคกนะครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เที่ยงของวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 กำลังเฮ็ด แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลงไปเลยนะครับ จวดจาดปาดยาวเลยพี่น้องรับรองจี๊ดจ๊าด แล้วก็ตามไปกว่าของผู้อื่นสองอย่างนะครับ ตะไคร้สด ตะไคร้ที่เขา รับรองมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม โกกนะครับเห็ดบกเขาคือหมูหรอกเพิ่นเนี่ย หมูพาเห็ดตังหนึ่งเจ้าของเห็ดตังหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ คนๆๆให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ โอ้ ดูข้อสินใหญ่ๆนะครับ สุดๆยอดๆเลย ไอ้ตรงนี้บ่แม่นสาระสำคัญรับรองว่าจวดจาดฟาดยาว แซ่บๆเลยล่ะเดี๋ยวถาเบิ่งกันทุบๆๆไปแล้วนะครับยังบ่เอาลงหม้อส่วนเอาลงก็ต่างหากนะครับ และก็เด็ดๆอยู่ตรงนี้ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด ใบกะเพราพี่น้องด้วยบีบน้ำมะนาว ส่วนความเปรี้ยวนี่แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับ นี่คือสูตรของพ่อใหญ่ต้อย พ่อใหญ่ต้อยคน ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นนะครับจะมีผงชูรสนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นพริกแดง ใบมะกรูดที่เฮาฉีก ฉีกเป็นฝอยนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย นี่นะครับผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย มะนาว แล้วก็ของพ่อใหญ่ต้อยนี่สิใส่ที่แปลกไปกว่าของผู้อื่นสองอย่างนะครับ ตะไคร้สด ตะไคร้ที่เขา ทีนี้ก็เทราดลงไปพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ รับรองว่าแซ่บนะครับผู้ใดก็ บ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อด้วยบีบน้ำมะนาว ส่วนความเปรี้ยวนี่แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับ นี่คือสูตรของพ่อใหญ่ต้อย พ่อใหญ่ต้อยคนเป็นพริกแดง ใบมะกรูดที่เฮาฉีก ฉีกเป็นฝอยนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย นี่นะครับผักชีใบเลื่อยโกกนะครับเฮ็ดบ่ค่อยคือหมู่หรอกเพิ่นเนี่ย หมู่พาเฮ็ดจังหนึ่งเจ้าของเฮ็ดจังหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ คนๆๆให้เข้ากัน ผักชีใบเลื่อย มะนาว มะนาวแล้วก็ของพ่อใหญ่ต้อยนี่สิใส่ที่แปลกกัน สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เที่ยงของวันเสาร์ที่16มีนาคม2567กำลังเฮ็ด น้ำปลา แล้วก็เอาใบกะเพราลงไปก่อนพี่น้องใบกะเพราลงไปก่อนที่จริงก็ลงพร้อมกันหมดไปกว่าของผู้อื่นสองอย่างนะครับ ตะไคร้สด ตะไคร้ที่เขา โกกนะครับเฮ็ดบ่ค่อยคือหมู่หรอกเพิ่นเนี่ย หมู่พาเฮ็ดจังหนึ่งเจ้าของเฮ็ดจังหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ คนๆๆให้เข้ากัน สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เที่ยงของวันเสาร์ที่16มีนาคม2567กำลังเฮ็ด ใช่ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ก็ยังขาดเปรี้ยวอยู่นิดนึง ได้แล้วนะครับได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ตักน้ำต้มมาแล้วนะครับนี่น้ำต้มเนี่ย น้ำต้มเล้งนะครับตัวนี้ตัวเป็นตัวเล้งนะครับ สวดจุ่มกุ้มสวดจุ่ม ก็ยังขาดเปรี้ยวอยู่นิดนึง ได้แล้วนะครับได้แล้ว ระวังมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม ระวังมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม ได้แล้ว โอ้ล้าง น้ำพริกลงไปจักหน่อยครับเสียดาย นี่คือต้มเล้งสูตรของพ่อใหญ่ต้อยคนโคกนะครับ ผักชีใบเลื่อย มะนาว มะนาวแล้วก็ของพ่อใหญ่ต้อยนี่สิใส่ที่แปลกกันด้วยบีบน้ำมะนาว ส่วนความเปรี้ยวนี่แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับ นี่คือสูตรของพ่อใหญ่ต้อย พ่อใหญ่ต้อยคน ลงไปเลยนะครับ จวดจาดปาดยาวเลยพี่น้องรับรองจี๊ดจ๊าด แล้วก็ตามนั่นแหละ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงพร้อมกันหมดนะครับยกเว้นมะนาวมะนาวต้องบีบ รับรองมาจวดจาดกันแล้วกัน ทีนี้ก็อยู่ที่การชิม นะครับ การต้มผู้ใดก็ต้มเป็น เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่ต้อยสิพาเบิ่งการปรุงต้มเล้งสูตรคนโคก สูตรพ่อใหญ่ต้อยนะครับ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เป็นพริกแดง ใบมะกรูดที่เฮาฉีก ฉีกเป็นฝอยนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย นี่นะครับ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย มะนาว มะนาว แล้วก็ของพ่อใหญ่ต้อยนี่สิใส่ที่แปลกไก่ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไปกว่าของผู้อื่นสองอย่างนะครับ ตะไคร้สด ตะไคร้ที่เขา ทีนี้ก็เทราดลงไปพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ รับรองว่าแซ่บนะครับ ผู้ใดก็บ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ลงไปเลยนะครับ จวดจาดปาดยาวเลยพี่น้อง รับรองจี๊ดจ๊าด แล้วก็